สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่พรรณีมาสอนแมงดาค่ะ นี่กระแตงค่ะ อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์สอนแมงดาค่ะ อันนี้คือสถานที่หนองน้ำค่ะ ค่ะ สอนแมงดาค่ะ บ่ได้มานำเพิ่นหลายมื้อแล้วค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นมาเพิ่นได้เพิ่นหมานอยู่ มื้อนี้ก็เลยคิดอยากมานำเพิ่นค่ะ ก็เลยมา อันนี้รอหมู่เพิ่นอยู่เด้อค่ะ รอหมู่เพิ่นอยู่ แม่พรรณีมาก่อนค่ะ เลยมารอหมู่เพิ่นค่ะ ปีที่แล้วก็แม่นอันนี้แล้วเนี่ยค่ะ พี่น้องเนี่ย มายำมาสอนนี่แล้ว ได้ว่าซั่นเด้นี่ค่ะ แต่คอยเบิ่งว่า ปีนี้มื้อนี้สิได้บ่ค่ะ สิหมานบ่นี่ค่ะ นี่แล้วนะคะ ลงนี่ละค่ะ สถานที่ เสียงคนกำลังมา จักสิไปทางใดแน่ค่ะ ลงท่งลงทามาหาอยู่หากินแล้วเนาะค่ะ วิถีชุมชนชนบทบ้านเฮาค่ะ บ้านทั้งบ้านแม่พรรณีค่ะ แต่ละชุมชนแต่ชนบทก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสถานที่นะคะ บางสถานที่พื้นที่บ่คือกัน ทางบ้านแม่พรรณีผัดมีท่ง มีห้วย มีห้วย มีฮ่องหาสอนแมงดา หายำแมงดา ลางพื้นที่เพิ่นก็บ่มีเด้อค่ะ พี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็บ่มี นี่แหละค่ะ หนอง มาสำรวจ มาเคลียร์พื้นที่เบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็ฮกอยู่ประมาณหนึ่งอยู่ค่ะ ถ้าเฮาสิชิดไปในแง่หนึ่งอีกก็อาจสิบ่ ก็อาจสิก็เป็นตามี <laughs> เป็นตามีสิ่งที่เฮาย้านนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าก็ขออย่าให้มีเถาะ ก็สิบ่มีดอกเนาะค่ะ เพราะว่ามันฮก น้ำมันหลายอยู่นะคะพี่น้อง ปีนี้มันมีน้ำ มีน้ำแจ่ง มีน้ำมาก น้ำหลากค่ะ น้ำก็เลยหลายแน่ค่ะ มาสำรวจค่ะพี่น้อง สำรวจเพิ่นว่าให้มารออยู่นี่ว่าซั่น แม่พรรณีก็เลยมารอเพิ่นอยู่นี่ ค่ะ เดี๋ยวหมู่เพิ่นก็มา นักหาอยู่หากิน หน้านี่อยู่บ้านบ่ได้หรอกค่ะ มัน ซุมมาสอนแมงดานี่แฮงสอนได้แฮงมันเด้อค่ะพี่น้อง นอนกลางคืนนี่คิดเห็นแต่แมงดาเข้ากระแตงมองมองล่ะค่ะ นี่เป็นเถียงนา เถียงนาเจ้าของนาเพิ่นค่ะพี่น้อง เจ้าของนาเพิ่น เพิ่นก็บ่ห่วงดอก เพิ่นก็เฮ็ดดีดีเด้ค่ะ ข้าวเพิ่นก็เจียวไปแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ ตานั่งเล่นดี เป็นตานอนเล่นดีอยู่ค่ะ เถียงนา แต่ว่าถ้ามาผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่น่ามาค่ะ สิ่งที่เฮาคาดบ่ถึง ทุกมื้อนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง อาจสิมีภัยมีหยัง สิ่งที่เฮาคาดบ่ถึง สิ่งที่เฮามองบ่เห็น แต่เฮาก็ป้องกันไว้ค่ะ ซุมนั่นไปใส่น้อ เสียงโซกัน รถเทรลเลอร์ รถอีแต๊ก โซกัน งงเงียงงงเงียงอยู่ เป็นทางผ่านค่ะพี่น้อง แม่พรรณีเข้ามานี่บัดเป็นทางแวะค่ะ เป็นทางผ่านฮอดห้วยกุดงิ้วพุ้นนะ ลำห้วยกุดงิ้วพุ้นนะคะ มีห้วยค่ะพี่น้อง มีห้วย มีหนองตลอด อันนี้คือฮอยคนย่ำแท้เนี่ย หรือเพิ่นมาย่ำเมื่อวานนี่แหละ หรือจังใดค่ะ เป็นจังใดก็คอยลุ้นกันเนาะค่ะ พี่น้อง คอยลุ้นกัน คอยลุ้นว่าหม่องใดสิได้ หนองบึงใด สระใดสิได้ค่ะ เป็นสระเก่าแต่ก่อนเพิ่นขุดสระเลี้ยงปลาค่ะ พี่น้อง เลี้ยงปลาทับทิม ปลานิล ปลาทุกชนิดค่ะ แต่ว่าปีแรกที่เพิ่นเฮ็ดน่ะเนาะค่ะเนาะ หลายสระเด้อค่ะ เป็นสิบๆ สระ เพิ่นเอามาเลี้ยง พี่น้องเอ้ย เกิดน้ำมาก น้ำหลาก เต็มหมดเนี่ยค่ะ เต็มหมดน้ำนะคะ ปลาเพิ่นออก เจ๊งเลยค่ะ ปีเดียวเท่านั้น เรียบร้อย เจ๊ง ปีต่อมาเพิ่นบ่เลี้ยงอีกเลย เพิ่นเข็ด เพิ่นหลาบหลายนะคะ เอ๊ะ พวกรถเทรลเลอร์หมู่นี้เขามาหยังน้อเนาะ เสียงปิดดับเครื่องแล้ว แต่เพิ่นก็บ่ได้หวงได้แพงดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติ ปลามันก็บ่ถืกกระแตงดอกพี่น้องเอ้ย บ่ถืกปลาตัวใหญ่นะ มันก็ถืกแต่ปลาหมัดปลาซิว ประมาณนี้ล่ะ รอเพิ่นจักแป๊บค่ะ รอเพิ่นจักแป๊บ แม่พรรณีฮอดแต่บ่ห่อข้าวมา บ่ห่อข้าวเที่ยง บ่กินข้าวเที่ยง สิกลับไปกินบ้านค่ะ ประมาณเที่ยงบ่ายหนึ่งก็กลับแล้วค่ะ ใช้เวลายำบ่โดนค่ะ ใช้เวลายำบ่กี่ชั่วโมง หมานก็หมาน บ่หมานก็คือบ่หมานค่ะ ได้เวลากลับเท่านั้น บ่เคยอยู่ฮอดค่ำ ยำหลายสอนหลายก็เมื่อยเนาะค่ะ พี่น้อง ถ้าเฮาลงน้ำแล้วบ่ได้พักดอกเด้ค่ะ ยำอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวค่ะ ทั้งหมู่นี่ก็มีค่ะ มีหมดเลยค่ะนี่ แต่ว่าหังมันหักติบ่หลาย เพราะว่าน้ำมันเขินเนาะค่ะ แต่ก็บ่แน่ มีไปทั่ว เพราะว่าแมงดาก็มีปีกเนาะค่ะ แมงดาแมงขี้เต่าก็มีปีก บินไปได้ทั่วทีป นี่พาหนะแม่พรรณีคือจักรยานค่ะ มอเตอร์ไซค์บ่ได้เอามาค่ะ ปั่นจักรยานก็สำบายดี ชมบรรยากาศมาเรื่อยๆ ค่ะ ลงลุยนำหมู่นี่ละเนี่ย เนี่ย ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่มาเยี่ยมมาชมสถานที่หม่องที่จิยำจิสอนแมงดานำแม่พรรณีค่ะ มาม่วนนำกันเด้อค่ะ เทิงม่วนเทิงเมื่อยค่ะ พี่น้อง มันมันมันก็มานำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ พี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าก็ให้มีความสุข ต้อนรับปีใหม่ก็ให้มีแต่ความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ